สวัสดีครับมี Luckybear นะครับ เติมเงินถูกต้องร้าน Elastic Shop นะครับ รับเติมทุกเกมในประเทศไทยนะครับ สามารถเข้ามาดูที่แฟนเพจเกมต่างๆได้นะครับ และนี่คือช่องทางการเติมเงินนะครับ ก็ใน Facebook Elastic Shop ได้นะครับ แล้วก็ทาง LINE อย่าลืมพิมพ์แอดด้วยนะครับ ร้านค้าจดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมาย 8 ปี ไม่มีการ refund แต่อย่างใดนะครับ ถูกกว่าเติมเองรวดเร็ว เวลาเติมก็บอกผ่านมาทาง Luckybear ด้วยนะครับขอบคุณมากนะครับ สวัสดีครับมี Luckybear นะครับ วันนี้เราอยู่กันใน Ragnarok Idle Adventure นะครับ วันนี้จะขออนุญาตพูดถึงการ์ดฟรีนะครับสำหรับสายฟรีสายตัวน้อยเป็นการ์ดทองที่เพื่อนๆแค่ใช้เวลาสะสมเก็บสะสมไปเรื่อยเพื่อนๆจะสามารถที่จะ 3 ขีดได้แน่นอนนะครับ มาเรามาดูในส่วนว่ามีการ์ดอะไรบ้างนะครับ ที่เราสามารถหาเองได้นะครับ เรามาดูในส่วนแต้ม PVP ก่อนเลยครับ ร้านเกียรติยศเราสามารถที่จะแลกเจ้าเด็กได้นะ Pirate King นะครับ ซึ่งอย่างที่บอกคือมันเป็นการ์ดของสาย P Attack นะ M Attack อาจจะไม่ถูกใจสิ่งนี้ อันนี้แหละเป็นข้อดีของสายกายภาพนะครับ ก็ใช้เวลาสะสมไปเรื่อยๆ ใส่ให้ครบ 4 ชิ้นก่อน ใส่ 1 ขีดเนี่ยให้ 4 ชิ้นก่อน แล้วพอใส่ครบหมดเสร็จก็ค่อยมาแลกไปเรื่อยๆ สะสมไปเรื่อยๆครับ ก็ เอา 1 ขีด 3 อันก็ผสมกลายเป็น 2 ขีด แล้วก็ 2 ขีด 3 อันก็ไปผสมกลายเป็น 3 ขีดนะครับ ก็คือ end game นะ ในส่วนนี้ก็จะเป็นของฟรีนะครับ เพื่อนๆสามารถมาหาแต้มเกียรติยศฝึกสอนได้ที่นี่นะครับ ก็พยายามให้ไปไกลที่สุดครับ ตีพยายามไปไกลที่สุดไปได้เท่าไหร่ก็เท่านั้นนะครับ ประมาณนี้นะ เราจบไปในส่วนการ์ด MVP ใบแรกนะครับ ต่อไปในส่วน MVP ใบที่2เนี่ย ซึ่งเพื่อนๆสามารถแลกได้เลยครับ นี่ 2 ใบ ต่อ 24 ชั่วโมงไม่รู้นะที่หมีซื้อไปมันขึ้นมา 24 ชั่วโมง คิดว่า 1 วันน่าจะแลกได้ใบหนึ่ง แต่คือแต้มเราไม่พอมานั่งแลกทุกวันอยู่แล้วนะครับ ในส่วนการ์ด Orc Lord เนี่ยเป็นการ์ดที่ใส่อาวุธ ซึ่งถ้าถามว่าสู้สตอมมี่ได้ไหมก็ในเรื่องพลังโจมตีอาจจะสู้สตอมมี่ไม่ได้ครับ แต่อย่างที่บอกคือมันบวกคีย์ด้วยค่อนข้างดีมากและที่สำคัญคือการ์ด Orc Lord ก็เป็นการ์ดสายฟรีด้วย ก็เพื่อนๆหาจากไหนใช่ไหมครับ ก็หาได้จากนี่ครับกิล นี่เพื่อนๆสามารถ guild hunting เลยครับ ตีเนี่ยได้แต้ม 1 อันนี้ถ้า damage ได้เยอะได้เยอะนะหมีตีรอบหนึ่งได้ 6-7 พันอ่ะ ต่อไปในส่วนที่2บอสกิลนะครับ พยายามยืนให้นานที่สุดจะได้แต้มเยอะ มันจะมีบอกอันดับแจกอยู่แล้วนะครับ นี่เพื่อนๆสามารถกดมาดูได้นะ ต่อไปในส่วนอีกอย่างหนึ่งการหาไม้นะครับ หาได้จาก guild war ซึ่งมีขออนุญาตบอกก่อนคนยังไม่รู้เยอะ วันนี้มี war นะ วันนี้วันเสาร์มี war ตอน2 ทุ่มแล้วก็วันอาทิตย์ war ตอน3 ทุ่มนะครับ เพื่อนๆอย่าลืมมานะ พยายาม อันนี้มีแนะนำว่าให้พยายามหากิลที่เขาตั้งใจเล่น เป็นไปได้เข้ากิลอันดับต้นๆเลยครับ 1 2 3 เข้าได้ยิ่งดีครับ เพราะว่าเป็นการการันตีว่าพวกเขาเล่นจริงจังถูกไหมครับ และด้วยที่ว่าถ้าเกิดเขาสมมุติเนี่ยเขาสามารถจะชนะแชมป์ได้เนี่ยสิ่งที่ได้ก็คือเห็นไหมครับ ไม้ถึง 2,000 เลยเห็นไหมครับ แล้วก็ในส่วนรางวัล MVP ด้วยนะครับ เห็นไหมก็จะได้ดาว EXP ตัวละครได้ของได้เขิงด้วยครับก็ควรมาเล่นนะ คือตอนนี้เกมมันแปลกอย่างหนึ่งมันไม่บอกเวลา war เว้ยทีนี้มีเห็นเยอะคนในบอร์ดลงถามว่ากู war ตอนไหนก็อันนี้เผื่อจะช่วยผู้เล่นได้แล้วกันนะครับ ก็อย่างที่บอกถ้าเกิดเพื่อนๆได้แชมป์ใช่ปะเท่ากับว่าอะไร เท่ากับว่า 3 อาทิตย์เนี่ย เอ้ย war 3ครั้งเนี่ยเพื่อนๆก็จะได้แต้มถึง 6,000 ใช่ไหมครับนี่เราก็สามารถมาแลก Orc Lord ได้อีกใบ อันนี้คือข้อดีของกิลที่เขา active นะ แล้วเราสามารถที่จะไปช่วยเขาให้เป็นแชมป์ได้นะครับ แต่ถ้าเกิดเพื่อนๆยังหากิลดีๆไม่ได้ก็ไม่เป็นไรครับ ก็ตีบอส2ตัวไปก็ได้ แล้วก็ซื้อการ์ด Orc Lord ไปเรื่อยๆ แค่นี้แหละครับ ก็คือเป็นการ์ดสายฟรีของผู้เล่น สายฟรีสายเติมน้อยที่สามารถทำใส่อาวุธทำเป็น 3 ขีดได้แน่นอนนะครับ อยู่ที่การใช้เวลาอาวุธก็คือ Orc Lord นะครับ ส่วนต่อไปก็คือ PVP ในส่วนนี้ก็จะเป็นการ์ด deck นะครับผม Pirate King นะ ก็ใส่ผ้าคลุมนะครับ ก็อันนี้คือยิ้มหวานเลยคือสายกายภาพทั้งหลายอย่าง Knight นะครับ โจรแล้วก็ Archer น่าจะถูกใจสิ่งนี้ เพราะว่ามันเป็นการที่เราสามารถเก็บได้ทุกวัน แล้วก็เก็บแต้มถึงอาทิตย์หนึ่งก็น่าจะได้ใบหนึ่งประมาณนี้นะครับ อ่ะเผื่อเพื่อนๆมีคำถามอะไรก็มาพิมพ์ใต้คอมเมนต์ได้ คืออยากให้หมีทำไกด์เรียวเกี่ยวกับเกมนี้มาพิมพ์ใต้คอมเมนต์ถามได้ครับ ยินดีช่วยผู้เล่นทุกคนนะครับ อ่ะแล้วเจอกันนะครับ